สวัสดีค่ะ จากสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ วันนี้ก็จะพามาชม TOYOTA TIGER ปี 2001 เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นกระจกมือหมุน เดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลนะคะ พวงมาลัยเดิมนะคะ รถเดิม เครื่องเดิมนะ เกียร์ธรรมดา คันนี้รถมือเดียวเลยนะคะ จาก Toyota เลย ใช้มาคนเดียวเลยนะคะ เจ้าของเดิมก็คือรักรถมากนะคะ ดูแลดีมากเลย สภาพดีนะคะ คันนี้รถบ้านแท้ 100% เลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 120,000 บาทนะคะ สำหรับใครที่อยากจะผ่อนนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 2,700 บาทค่ะ 4 ปี 48 เดือน